นับก็วันนี้ทีมงานหมูตุ๋นนะครับเราจะมาทำอะไรครับพี่กรณ์
นะ
เราจะมาขยายด้วง
ขยายพันธุ์ด้วง
ขยายด้วงสาคู
อุปกรณ์ทำระวัง โอ้
นี่ครับก็ นี่ครับเตรียมขั้นตอนนะผม อ่า ขยายด้วงด้วงสาคูครับผม ก็สำหรับ คนที่ไม่กินแมลงก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็อันนี้ถ่ายมาให้รับชมนะครับผม นี่ครับ พี่กรณ์จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับพี่กรณ์ชอบแมลงครับผม
มันน่ารักมากเลย
น่ารักไหม <laughs> ก็ที่หายไปนานแล้วไม่ได้ไปไหนนะครับมาซุ่มลองเลี้ยงด้วงสาคูครับผม ก็อันนี้วัตถุดิบเนี่ย
ป่าตอนนั้นไม่จับมันแรงมันเยอะมากเลยมันจะใกล้ถึงมือหนูเนี่ย
อะไร
มันดึกดือดึกดือ
นี่
<laughs> เรียบเรียบเรียเลยล่ะ นี่ครับน้ำจุลินทรีย์ที่เรา เนี่ยหมักไว้ครับผม ก็อันนี้เราจะ เลี้ยงด้วย กากกากมันสดนะครับ
มัน
นี่นะครับ
กากมันสด
ก็มือหนูเล็กอ่ะ นี่ครับ
คันละโล
พี่ก็เป็น
จากการเราตวง
นี่ครับขันละโลครับผม นะพี่กรณ์ให้พี่กรณ์ทำมั่ง พี่กรณ์ทำกำมังนี้เอาการไปตักไปตักกากมันนะ
อืม
ตักกากมันมา
สองขัน
<laughs> อันดามือเล็กไม่ใส่ทำไมอ่ะ
ไหนหลบเดียนดา
นี่ครับ กรณ์เป็นคนทำนี่ครับ
ไปทำตกมา
ฟาร์มของพี่กรณ์นะผม
หนูได้มือแล้วนะ
ของขันนะพี่กรณ์
หนูได้มือนะ หนูอยากทำอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่กรณ์ทำทำให้ดูก่อนหนูอีกอีกขันนึงอีกขันนึงอีกขันนึง อ่าดาคอยคอยคนให้พี่กรณ์
พี่กระตุกยัง
นี่ครับ <coughs> ก่อนนี้เราเอากากมันสดมาตากแดดนะผม ให้แห้งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นราผมจะได้เก็บไว้นานนะ โอ้ยตักให้มันเต็มขันให้ดูอีกนิดนึง
ไม่ได้อะ
อืมพอละนี่นะครับ
อืมอันดาเป็นคนคน อันนี้คืออาหารหมู
นี่ครับ ใส่อาหารหมูแล้วผม
เครื่องกินอาหารหมู
อืม ลองกินอาหารหมูครับ
อันนี้ถ้วยตวง
เหม็นอ่ะ
ใส่สามถ้วย
อาหารหมูสามถ้วยนะครับ
อ่ะคุณก่อน
ก่อนเอาอาหารหมูใส่ลง
คนเหรอ
เอาตักอาหารหมูใส่สามถ้วย
อืม ใส่ของพี่กรณ์นี่ไงของพี่กรณ์กำลังนี้
เขาเนี่ยเหรอ
ใส่กระมังหนูดิ
นี่
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นคนอ่ะ
แล้วก็สอง
สอง
สามอ่าพอ
สาม
เอาใส่ไปในถังนั่นแหละปิดฝา
ไหนวางป้าปิดให้
เขาลูก เฮ้ยพอแล้ว
ใส่เยอะก็
อย่างเยอะตัวก็ก็ก็อ้วนนะครับ
มันอยู่ที่ต้นทุนเรา แล้วก็ใส่กากมะพร้าวแห้ง
อ่ากรองอากาศเขาแห้งสาย
นี่เอาตรงนี้เอาตรงที่เราสับไว้
เอาตัวนี้สับไว้เนี่ยใส่นี่ครับเขาแห้งแล้วสับไว้นะครับ
โรยโรยข้างล่างมัน ส่วนประกอบมีแค่นี้ หืม
ใส่ไปแล้วกากมะพร้าวเราเยอะ <laughs> กากมะพร้าวมีเป็นโกดังครับผม ก็สำหรับคนที่อยากสั่งชุดทดลองเลี้ยงนะครับ
พอดาแค่นั้นพอ
รออีกเดือนหนึ่งสั่งได้ครับผมนี่ครับประมาณนี้ ต่อไปก็ใส่น้ำจุลินทรีย์
น้ำกินที
นี่ครับน้ำจุลินทรีย์ในถัง
น้ำหมัก เราหมักไว้
หมัก อี เอ็ม นะครับ เอาอะไรตักอะ
ใช้ขันตักสองขัน
หนูอยากเป็นคนจับ
ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะมัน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 เป็นมันสด ใส่ไป ใส่ครึ่งถังก็พอ
ดาลบ ใส่ขันนั่นก่อน แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่าพี่กรณ์คน
อันดาให้พี่กรณ์คนก่อนลูกอันนี้มันเปียกแล้วระวังกระมังล้มอันดาจับกระมังไว้ คนแบบนี้
เนี่ยคนแบบออกเนี่ยครับ ที่การคนคนแล้วขยำยำด้วยนะครับ
อันดาจัดประมาณนี้
พอดีเลย ดีไหมหรือว่าแห้งไป
แห้งไป
ใส่อีก นี่ถือว่าแห้งไปนะครับ ก็เวลากดไปเนี่ยให้น้ำซึมมาตามตามซอกมือนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ
ทำตรงนี้ด้วยสิทำตรงนี้ด้วย
อย่างนี้ก็ไม่ต้องเปลืองน้ำจุลินทรีย์ครับผมเพราะว่ามันเป็นมันมันกากมันสดนะครับ
ตอนนั้นป๋าทำน้ำอะไรไม่รู้ใส่
เนี่ยกำลังดี
ป๋าใส่ไข่เข้าไปด้วย
ทิ้งให้วันหนึ่ง
อืม ทิ้งไว้วันหนึ่งให้จุลินทรีย์มันเดินแล้วก็ค่อยเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลง
นี่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านด้วงนะครับ
แล้ว
นี่นะครับ
ไหน
<laughs> คนให้เข้ากันลูก เดี๋ยวเราเอามือกดให้ดูดิ ให้น้ำมันซึมนี่น้ำซึมออก
อืม
น้ำซึมออกจากซอกมือแล้วกดกดดิกดแรงๆนี่
เนี่ยให้มันจมไปแบบเนี้ย
ทำแบบนี้เหรอ
นี่ครับอืมนี่ครับถือว่าโอเคครับผม
ให้มันจม
พอพอแล้ว
ก็รอเอาเอาพ่อพันธุ์ใส่นะครับ
เอากระบวนการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลย
เออนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่นะครับ <coughs> นี่ครับเราเอามาแบ่งแบ่งแบ่งพ่อพันธุ์แล้วนะครับ นี่
อืม
นี่ครับเราก็มาหาตัวพ่อพันธุ์
นี่เอากาบมะพร้าวมาปิดให้ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่ ไม่แล้ว ไม่แล้ว
หนีนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนีครับผม นะ
อืม
นี่นี่ครับเจอแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ
ปลายแหลมแหลมอย่างเงี้ยคือตัวเมียนะคะ
นี่ครับตัวนี้
ปลายแหลมอย่างนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียครับผม
ตัวผู้จะมีนูนๆตรงปลาย
แม่มันดู
อ่ะปล่อยไปดิ ปล่อยไม่ปล่อยใส่กระมังใหม่ไป
ปล่อยแล้วก็เอาอันนี้ปิด อันดาเดี๋ยวมันตายนี่ไง
ปล่อยใส่กระมังใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมักทิ้งไว้ก่อน นี่อันนี้ก็คือจบกระบวนการ
เอาพันธุ์มาใส่นะอันนี้ถ่ายให้ดูนะครับผมไหนดูตัวนี้นี่ลูกเอาลูกมาดูดิ
อย่าหนูไป อย่ามาบ้าหนู
อุ๊ย
<coughs> นี่ครับอัปเดตนี่ครับ
สิบวัน
ทีมงานหมูตุ๋นนะครับการเลี้ยงด้วงนะครับผมสิบวันนะครับผม ด้วงสาคูนะครับ
จะเปลี่ยนเป็นบ้านด้วงหมูตุ๋นนะคะ
บ้านด้วงหมูตุ๋นนะครับนี่ครับ
นี่
นี่ครับเราทดลองเลี้ยงด้วงครับผม
ไอ้ตก
อืม
พี่กรณ์มันชื่ออะไรลูกมีชื่อไหม
ด้วงสาคู
ไม่ไม่ไม่ตั้งชื่อมันอ่ะ
เอาเอาเอาหัวหัวหัว
ด้วงหมูตุ๋น
มันตกแล้ว
นี่นะครับก็อุปกรณ์ในการทำทำด้วงของเรานะครับนี่ครับ
อยากตาย
<coughs> กากมันนะครับผม
ร้อนใส่ไป
มันกำบังครับ
มันจะใหญ่กว่านี้วันนี้เพิ่งสิบวัน
จุลินทรีย์นะครับนี่ครับ กำลังเพาะเลี้ยงอยู่นะครับผม ขอติดตามรับชมนะครับผม มาดูวิวัฒนาการของ
ทำไมมันถึงอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินอะไรมันกินอาหาร
ของด้วงเรานะครับไหนเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยดิ
นี่ไง
นี่ครับผม นี่ครับ
นี่
อันนี้แค่สิบวันนะผม ปล่อยปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปนะครับ
ถ้าเต็มตัวเต็มวัยก็คือสิบสามสิบวัน
นี่ครับอันนี้กากมันนะครับ
ไปไม่เร็วมันไปเร็ว
ก็สนใจก็ สั่งกันได้นะครับผม แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปไหนอะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นู่น
มุดดินมันฟักไข่อยู่ นี่เดี๋ยวให้ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันตัวเป็นแบบนี้
นี่ครับ นี่ครับ นี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ <laughs> กำลังดื้อเลยครับผม
อวบอวบ ไข่ดก เขากำลังผสมพันธุ์อยู่นี่ ให้น้ำให้มันชื้นหน่อย
แมลงวัน ตาแมลงวัน
เนี่ยคุยออกมาเนี่ย เนี่ย
มีกล้วยด้วยเลยอุ้ยตัวเล็กน่ารักอ่ะ
ไข่ทุกวันนะคะ
นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นฟาร์มด้วง
ป๋าบอกว่ามันไข่เป็นพันเลย
ฟาร์มด้วงสาคูของทีมงานหมูตุ๋นนะครับ
ปิดไว้
เข้าไปเลย
เดี๋ยวทำสอนวิธี
ครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทุกขั้นตอนให้ ให้ ให้รับชมนะผม เนี่ยตอนนี้กำลังตักมันอยู่นะครับ
พ่อแล้วอันอื่นมียัง
มีก็มีทุกประมาณ
อืม
ไม่ได้ มีงูด้วย ดูไงเห็นแล้วตัวนี้
นี่นะครับ นี่ครับลูกมันนะครับ
ด้วงจะมีหลายขนาดลูกมัน เพราะว่าด้วงไข่ทุกวันนะคะ
นี่ครับกำลังคุยอยู่เลยครับ <laughs> ผม
ด้วงจะไข่ทุกวัน
ตัวนี้ตัวเมีย
ก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ ตอนที่อายุสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ด้วงทีมงานหมูตุ๋นนะผม ทีมงานหมูตุ๋นเปลี่ยนมาเลี้ยงด้วงนะครับผม
นี่เดี๋ยวเพิ่ง นี่ถ้า
เรามีชุดทดลองให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ชุดทดลองเลี้ยงนะครับ
หนึ่งถุง
หนึ่งถุง
ใส่ได้สองครั้ง
สองครั้งครับผม
เอาไว้เติมครั้งหนึ่งใส่ครั้งแรกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ เรามีชุดทดลองขายนะครับ ใครสนใจสั่งได้ครับผม
ชุดละสามร้อยบาท
ชุดละสามร้อยนะครับมี
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ข้าวพันมาแผ่นให้นะครับห้าคู่นะครับผม
ห้าคู่นะคะ
นี่พี่การ ฝากช่องหน่อยแล้ว
ฝากช่องก่อน
ฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs>
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดแล้วก็ลาไปก่อนนะ